เอาเพลงยังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอาเพลงไหมเอาเพลงไหม
ย บ่เพลงอันร้องหยอกแล้วจะเข้าเป็นบ่าว
อ๋อ เพลงยังครับ
อันปกติปกติเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวอัน อันคิดถึงสมควรอย่างสุดซึ้งนะ อันมันมันจะมีคำคำหนึ่งอยู่ อันเพลงบางอย่างสอนสอนคีรีศรีประจวบมันน่าลอง
แม่น
ฮะ
สอนเพชรสอนสุพรรณ
สอนเพชรบ่
อ๋อ
ลองมาเรื่อยๆสะ
เพลงตาลองเพลงยังจีบยายก่อน
คิดถึง
คิดถึงจนสุดซึ้งคิดถึงเอใดนะ
อืม อืม
คิดถึงจังเลยนะนะเพลงนะ
เออคิดเออคิดถึงจังเลยนะ
ลองไหน
ตาไปลองว่าคิดถึงสมควรอย่างสุดซึ้งคิดถึงพี่บางหรือเปล่าสิกระยอกกันช่วงนั้นล่ะกระกระยอกกันมาช่วงนั้นล่ะที่
อ๋อ
ไปพี่เพ้อ
แรก
โอ้ยมันบ่แม่นดอก
ๆอืม
ชมพอมันออกมาอีกเนาะ
อ่ะมัน
คิดเพลงเพลงมันไม่แต่ว่าเพื่อเพลงเพลงว่าแต่ว่านะ
อืม คิดถึงจังเลย
อีแม่อีแม่น่ะมักเพลงอันนั้นได้
ถึงจังเล
บอ แล้ว
ไอ้เพิ่นเลย
ย
ฟังเพลง
แต่ว่าแต่ว่าตอน
อย่างสุดซึ้ง
ตอนไปขี่จักรยานไปไปคุยสาวนี่
คิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอ
เถียงหน้าแล้วอยู่เถียงหน้าเถียงไห้เด้
อย่าปล่อยพี่เพ้อนะพอ
อืม
เถียงไห้เถียงไห้น่ะหลายผู้บ่าว
โอ้ ใครเลยฟังน้องคันตอนนั้นพ่อแม่จีบกันเขาเลยร้องได้
เออผู้บ่าวแซ่ๆผู้บ่าว
อ๋อ
ยังบ่ทันยังบ่ทันอันมีวีแววน่ะนะ
บ้าน บ้านคำขี้แห่บ้านคำ
เออ
บ้านสุริโย บ้านน้องแวง แล้วก็บ้านอพยพ ไปคุยผู้สาวหลาย
ยาย ยายยายเรามักเพลงอันลูกกรุงได้เพลงอิหยังก็
เออ
สุรพลจะมักอยู่บ่ฮะ เพราะว่าจะบ่มักเด้อ
ล่ามักเพลงท่านิน
โอ
เพลง้ท่านินเพลงสลิน
เออ
มันร้องมาจังไดซะน่ะ
เออ
สมัยข่อยเป็นสาวเลยเปิดกับบ่ได้
อืม
อืม
เห็นลมละเมอเพ้อหวาดผวานั่นแหละ
อ่ะลองทำนั่ง
เออ
ลองให้มันจบเดี๋ยวเอาที
เลยพอ
ร้องจบอยู่เพลงนี้ร้องจบอยู่
ละท่อนแท้
ลองดู
มันหัก
ลลองดู
มันก็บ่จบแล้วก็บ่ร้องเท่านั้นจบซะเนาะ
อ้าว
เอาลองลองเอาจากเอาจากท่อนฮุบท่อนฮุบท่อน
เนาะร้องร้อง
นี่
ฮุบ
ร้องจบกันแต่ก็ว่าโอ้ยมัน
บ่บ่บ่ อันเพลงอันเพลงอันนี้บ่เพลงอันท่านินน่ะ
เออแล้วก็แล้วก็เพลงนึงก็เพลงหยังก็ ทุกวันฉันนั่งหลังจักรยาน
เออเอา
เอาเพลงอันนั้นเรามีมักบ่ซะเพลงอันเพิ่นเรียกว่าสุรพลน่ะ
ทุกวันฉันนั่งหลังพวงมาลัย
เพลงสุรพลนี่แม่แม่มีมักบ่มักแต่เพลงท่านิน
เรามาเพลงทูนทูนน้องใจเรามา เราเรามาเพลงทูน
อืม
ตากับมาคือการเพลงทูนนะ ร้องเลยเบิดจบเบิด แต่ว่าชั่วมือนี้บ่ได้ร้องแล้วอยากอาย
เพลง เพลงท่านินนั่นเพลงอีหยังที่แม่มักที่สุด มี
ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
โอ้
โอ
อู้้
อืม
ลองให้ฟังหน่อยตา
ขาดฉันแล้วเธอจะรู้
เสียให้ตาลองให้ฟัง <laughs>
ร้องได้อยู่เพลงนี้ก็ได้ตาบ่ร้อง
บ่ลองแน่อุ้ยลองให้แน่จักท่อนจักท่อน
จะขึ้นต้นลูกเขาจะเล่าให้ฟังจะขึ้นต้นวะ
จักท่อนจักท่อน
บ่
ลูกเขาจำได้
บัดเทื่อบัดเทื่อบัดเทื่อตาตาอะไรสดเนี่ยมาแลบัดอ้าวหนูให้ตาร้องเพลงให้หนูฟังมันหนู ไม่ร้องมาเทื่อแอดจิตป้าแตนบอกให้ร้องมันร้องมันสิว่าเลย
อ๋อก็ลงคลิปเราเนี่ยฟังในคลิปเรานะครับ
เออ
ฟังในคลิปตา
อืม
ฟังในคลิปของเจ้าคลิปกับมี่แหม่
ชาญ อืม
เออเนี่ยเอาใส่คลิปคลิปเจ้าของพร้อมเร็ว
มันยังพันเนี่ยมีอารมณ์ร้องมันได้
ข้าวเหนียวไปได้กับโบโลก
เออ เออ มันไป
หากฉันและเธอจะรู้สึก
คันคนสิร้องเพลงนี่มันมันต้องมีมันต้องใส่อารมณ์จังหน่อยเด้
บู๊
อืม
ย
อืมใส่อารมณ์จัง
บ่แม่นบ่พ่อเจ้าก็ร้องบ่
อารมณ์ศิลปิน
หน่อย
เคยจบผู้ข่อยนี่
เออ
ฮะ
คันสายตาเสียดไปเสียดมามันก็บ่มีอารมณ์ร้องเด้
บ่แม่นมาเจ้าก็ร้องเพลงบ่เคยจบผู้ข่อย
อารมณ์อันคนคนร้องเพลงกูหมอลำนี่ก็ร้องใส่อารมณ์อารมณ์ดีตื่นนอนใหม่ๆไปร้องเพลงหากตื่นนอนนี่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่หน้าพอนี่
เนาะพอ แต่ว่าข่อยพันมักเพลงอันอีหยังก็เพลงจะเปิดตอนตอนจะเป็นผู้ใหญ่น่ะนะอังคนาง
ประเทศไทยบ่ โอ้อังคณางคุณไส้นะบ่เออตอนเป็นพยาบาลนะบ่
อังคนางคุณชัยเออ เออเพลงอีหยังก็
เพลง
จะเปิดทุกเทื่อที่
หมอลำ
นี่กินน้ำล่ะ
มันอย่างนะอ่อน
อืมเพลงเพิ่นเหรอวะ
อ่อนอ่อนตอนน่ะนะ
อังคนางคุณชัยน่ะ
อันตอนอันตอนบินจับบ่
อืม บ่
นี่เพลงเพิ่นเหรอเนาะ
เพลงเพลงของอังคณางภาคอยู่ช่วง
ลองได้น่าตาย
สมัยสมัย
ขึ้นบอกมาเบื่อยังมาบอก
สมัย สมัยบวชบวชเป็นเณรมักเพลงอันนั้นมักเพลงเสียงเรียกจากหนุ่มไทยนะสมัย
อืม
ภาคที่กันกับ
เว้ามานี่เว้ามานี่มีแต่เพลงรักๆทั้งนั้นเลยแสดงว่า
เสียงครวญจากเกาหลี
เอาก็สมัยเป็นบ่าวสมัยเป็นบ่าวตัวบ่เป็นบ่
มันบ่มีมันบ่มี คือซุมื้อนี่
เนาะมันมันมีแต่วิทยุ
เออมัน ฮักก็ฮักแท้
อืม
บ่ได้หลอกได้หลอนคือซุมื้อนี่
อืมว่าสมีร้อนพอหมดเสมอเนี่ย
โอ้
บ่
ย
บ่ได้หลอกได้ร้อนคือซุมื้อนี่
อี เอ อ
บ่ร้อนธรรมดาร้อนพร้อม
เออบ่หลอกธรรมดาซุมื้อนี่นะ
ทั้งร้อนทั้งร้อนเลย
โอ้ย
ป๊าดที่โต
อืม
มันบ่แม่นดอก
พบรักที่โรงงานแป๊บแป๊บแป๊บแนม
เออ
ข้าสัน
ตาเดียวมักกันล่ะ
ข้าสันเพลงอกหักมันสิมีตั้งแต่ใดมันมีเพลงอกหักก็มีความอกหักล่ะ
เออ มันมีอยู่มันหักมีหน่อย
เจ้าบ่ทันเห็นซื่อแต่ก่อนมันโทรทัศน์ขาวดำเดี๋ยวนี้มันไร้
เอ้ ย บ่ อืมบ่
ทั่วประเทศรู้จักอยู่บ่
พ่อก็ลูกสอกันนะ
อืม แต่ว่า
ถ้าฉันและเธอ
แต่ว่าข่อย
เห็นบ่ซุมื้อนี่เอา
จะรู้สึก
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
กันบ่พวกเข้าปะกัน
ฮะ
เลิกกันสมัยที่กี่พ่อกับแม่เห็นบ่
มัน
แมน
อยู่กันจนเฒ่าจนแก่
แมนแมนความแมนความ
อ๋อ
มันบ่แม
เออ
พอเด้เ
่น
มันฮักต่างกันเด้อ
ทคโนโลยีทำให้เรา
มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ก่อนน่ะผู้สาวมันหน่อย
มันไป มันไปไกล
เดี๋ยวนี้ผู้สาวมันหลาย
<laughs>
เออผู้สาวมันหลาย
เออ เฉพาะแล้วเราเจ้าจังได้เมียเนาะ
ความคิดต่างวัย
ฮะ
เฉพาะแล้วก็จังบ่นอนหน้าผู้เดียวเนาะมันหลายผู้สาวหลาย
นอนอยู่ไสนอนหน้า
เออนอนเถียงหน้าผู้เดียวแล้วก็ว่า
ใส่เมียใส่เมียใส่เมีย
นั่นแหละจังว่าเขาว่าผู้สาวหลายเขาก็เอาแล้ว
เกิดโศกกันแล้วเกิดโศกกันแล้วบัด
บ่มีบ่มีบ่มี
เออคือจังบ่ได้ขี้ร้ายปานใดบ่คือจังบ่มีเมียนำเขา
สอกันแล้ว
อืม
ผู้ใดค่อยน่ะ
อ้าว
เกิดแล้วเกิด
อ้าวเริ่มเริ่มซึกแล้วนะ
เอาแล้วบัดนี้
เริ่มเริ่ม
คะ
เปิดซื้อกันแล้วบัดนี้เปิดซื้อกันแล้วยามใดบัดนี้ยามใดบัดนี้
ไม่ได้แล้ว
ค่อยนี่บ่
ล้านวิวบาทเนี่ยเอ้ยบาท
เออ
หาเลยนี่
เออ
เถียงหน้ากับวิประตู
เออ
เออ
หายังหูวะ
โดดลงน้ำสาปัดเป็ด
ท่าหยัง <laughs>
หาเขาจะมาข่มขืนแล้วก็ได้เมียเลย อย่าเด้อแปดหา
เขาจะเขาจะเอาคลิปไปลงคลิปซะ
ลงคลิปหรือเปล่า
เนาะพอโอ้ยกำลัง
มันลงลงแล้วบ่มันคือมือมันคือ
กำลัง
มันครบแล้วมันครบแล้ว
มือตึบ เนี่ยบ่อะไรจ้ะ
กำลังคุยกันมวนๆอยู่โอ้
เออ
ย
ซูรี่เอาไม่เอา
อย่าบอกเรื่องความรัก
เอาจังหน่อย
อย่ามาเรื่องรักเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันขิวมันขิว
มันคิว
คนเฮาบ่มีความรักเนี่ยมันขิว
แหกย่ำใดไม่แต่ไม่ห่างลูกสองเป็นจังซั่น
เฮ้อเฮ้อ
เอาก็ยังว่าตอนนี้สิต้องการแม่ห้าง
เฮ้อ
ลูกสาม
ลูกสาม เข้าใจบ่
แต่นี้เหมือนว่าแต่วันเกิดเจ้านะพอ
เออ เอาเอาจ้ะ
ลูกสองกับพ่อล่ะขอลูกสามบาทนี้วะนะ
เวลาเวลาเขาแต่งงานมันบ่บ่ต้องไปรุ่นและได้ลูกชายลูกสาว
อยากลองลูกสาม
บ่ต้องไปรุ่นเลย
อืม
ได้ลูกสาวอันได้ได้ลูกสามนี่
ซุมือนี่อัน
ลูกเฮาต้องเบิด
สบายเว้ย
ซุมือนี่ไม่ห่างลูกสามกับไม่ให้เท่าได้พอเอ้ยซุมือนี่นะ
อ่า
แม่นเชื่ออันนี้เพราะว่าไอ้เพิ่นสิบห้า
เอ อ
สิบหกปีเอาผู้ล่ะได้ลูกล่ะ
อาจจะไม่จะไม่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 
เออ
<laughs> ตัดเอาอีกแล้วเตี้ย
แล้ว
ผมบ่ทายหรอกขี้หันตัด
<laughs>
ถ้าน้ำพอตัดมันสิเป็นหยังบ่
บอกไปลงทงลงทา
นางอันนี้สิหวานได้หลาย
บอกดูไรนี่มันเต็มคลิปอย่างนี้
มันจะมา
บ่ตัดแล้วครับลงเลยครับงานเนี่ย
อย่างนี้เพิ่ง
แม่นบ่สิทธิ์
<coughs> ลงเลย
ครับ
จะไปไปตัดเฮ็ดหยัง
ตัวกับผัวมันมักเว้าความจริงได้
อืม อืม
สต็อปไปก่อนเว้ย
ผัวมันไม่ได้คิดตัวไม่เป็น
เข้ากัน
อืม
จอเป็นบางช่วงเอา
เอาไปเลย
เอาคนสร้างสต็อปน้ำมันก็ได้เนาะ แคมมันก็สิ
โอ้ยมื้อนี้ก็ เมื่อยไปตัดหญ้าก็บ่ได้ตัด
ใส่แต่ใส่แต่ตักน้ำ
ได้แล้ว
ในหนึ่งคลิป ดำหน้าสองคลิปไปถ่ายหนู
เออ
สามคลิป อดีตรัก
คลิปอดีตรัก
เออ พบรักที่ภูยางเดียว
<laughs> โอ้พบรักที่ภูยางเดี่ยวนะครับผม
วันนี้ วันนี้ตาชาญทบทวนว่าวันนี้ได้กี่คลิปนะคะ เพิ่นกำลังคิดว่าอัน
เดี๋ยวเมื่อเลยอารมณ์ดียังละยังลักลีล่ามเธอกองอยู่พอดี
อ้าวสห
โอ้ยเนาะเพิ่นสิอักเอามื้อเดียวค่ะคักเนาะให้ลูกให้หลานนำแหน่
มันบ่แมนมันบ่แมนล่ำบ่เป็นต่างหาก
<laughs> เกิดการเปิดเผยกันขึ้นแล้วล่ำบ่เป็นว่าสั่น
โอ้ย พระเจ้า
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว